สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับอาจารย์เบญจพร พรหมญาณเช่นเคยนะคะ วันนี้ อาจารย์ มาทำนายดวงผู้ที่เกิด ราศีเมษลัคนาเมษหรือผู้ที่ไม่รู้ลัคนาราศีเอาเดือนเกิดเป็นที่ตั้งได้เลยนะคะ เกิดเดือนเมษา ก็สามารถฟังคลิปของ ลัคนาราศีเมษ ได้เลยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุข พบแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย กิจการไหลลื่น ค้าขาย ปังปังเฮงเฮงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นดวงโดยรวมของผู้ที่เกิด ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครจนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะสำหรับผู้ที่ รับราชการนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้น รับยศติดยศ หรือกำลังรอการ ปรับ เปลี่ยนเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าทำงานประจำก็มีเกณฑ์จะได้เงินเดือนขึ้น ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายตำแหน่ง นะคะ ถ้ามี บางดวงเจ้าชะตาบอกว่าหนูเพิ่งเรียน เกี่ยวกับราชการมาก็มีเกณฑ์จะได้รับราชการหรือทำงานเกี่ยวข้องกับราชการเป็นต้นนะคะ บางดวงเจ้าชะตาที่อยู่ในช่วงขาขึ้นก็มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่แน่นอนนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้ว บางดวงบางเคส นะคะ มีเกณฑ์ที่ติดอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงาน นะคะ อาจารย์แนะนำให้ เสริมทางบุญหน่อยนะคะ สวดมนต์ให้ประจำแล้วก็ เซ่นไหว้เจ้าที่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ ทำบุญลงศพหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะมีอุปสรรคปัญหาติดขัดเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือในจุดที่ทำงานของคุณนะคะ หรืออาจจะมีการขัดแย้งขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น บางดวงเจ้าชะตาที่เป็นเกณฑ์เกณฑ์ขาขึ้นนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ที่ จะได้งานใหม่เริ่มงานใหม่ ลงทุนใหม่ รับโปรเจกต์งานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะคะในบางจุดที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินเดือนขึ้นนั่นแหละนะคะ แต่บางดวงที่อาจารย์บอกที่ติดขัดมีปัญหาก็ให้เสริมทางบุญสวดมนต์บทใหญ่ๆนะคะถ้าไม่รู้อะไรก็คอมเมนต์ถามอาจารย์มานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้นะคะ ก็เป็นบทใหญ่ๆแล้วกันนะคะไม่ใช่นะโมสามจบนะคะนะโมสามจบก็ได้เหมือนกันแต่ก็จะไม่ได้บุญใหญ่นะคะก็จะได้แค่บูชาพระรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ ก็อยากให้ทำมากๆแล้วกันนะคะก็จะได้บุญหรืออานิสงส์มากนั่นเองจะทำให้กิจการไม่สะดุดไม่ติดขัดไม่มีปัญหานะคะอะไรไม่ดีก็ จะดีขึ้นหรือเปิดออกนะคะ มีเกณฑ์ที่ คุณจะได้พบ เจอ คน ลักษณะท้วมอวบอ้วนนะคะถ้าคุณเป็นหญิงคุณจะเจอชายถ้าดวงคุณเป็นชายคุณจะเจอหญิงนะคะเป็นลักษณะที่ เจอแล้วตกหลุมรักในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวเป็นคนโสดคนม่ายคุณมีเกณฑ์จะได้พบคนลักษณะนี้นะคะก็เป็นเกณฑ์ที่จะปิ๊งปังถูกชะตาถูกตาถูกใจแล้วก็เป็นลักษณะที่ตกหลุมรักกัน เมื่อ แรกพบแรกเจอก็ตะลึง <laughs> ตกหลุมรักนะประมาณนั้นนะสำหรับผู้ที่โสดไม่นะคะแต่ถ้าคนมีคู่ไปแล้วก็ให้ระวังบุคคลที่สามทำให้เกิดปัญหาลักษณะที่อาจารย์ว่านะคะเป็นไวเวอร์ซ่ากลับกันก็ได้คุณเป็นหญิงเป็นชายนะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่าทำให้เกิดปัญหาได้ถ้าคุณเป็นคนมี คนรักมีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้ก็ควรจะ ระวังตัวเองระวังใจตัวเองนะคะบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะเป็นเกณฑ์ที่ บ้านของคุณอาจจะติดกับแม่น้ำลำคลองติดกับ สายน้ำ ติดกับทะเลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปปล่อยปลา หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ประมาณว่าที่อาจารย์มองเห็นหรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยว ไปทางทะเลไปดู หินสวยน้ำใสเป็นไปดูเกาะดูปะการังดูอะไรก็ได้นะคะไปทางทะเลไปทางอะไรแบบนั้นไปเลยนะคะก็รวมๆแล้วเป็นคุณเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนใจดีนั่นเองนะคะเป็นผู้ให้โดยไม่มีประมาณนะคะหรือคุณกำลังมีความคิดว่าอยากทำอ่างบัวอ่างปลานะคะเลี้ยงปลาเป็นต้นก็ได้แล้วแต่นะคะ ที่อาจารย์มองเห็นก็ประมาณนั้นหรือกำลังคิดจะไปปล่อยปลานั่นเองก็ได้นะคะ เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปร่วมงานบุญ ไป ร่วมงานฉลองเกี่ยวกับงานไหว้ครู งานไหว้ครูประจำปีหรืองาน ไหว้ครูบาอาจารย์หรืออะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็แล้วกันนะคะหรือเป็นงานบุญเกี่ยวกับ พ่อแม่ครูอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นทางบุญแล้วกันนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตาอาจจะเป็นลักษณะที่มี เพื่อนมีญาติเป็นสายครูบาอาจารย์นะคะเป็นลักษณะ นักปราชญ์นักบุญนักบวชหรือเป็นนักปฏิบัติ หรือเป็นหมอดูเป็นโหราจารย์เป็นคริสตจักรเป็น ศิษยาภิบาลเป็นครูสวดเป็นอะไรก็ได้ซึ่งเป็นสายนักบุญนักบวชอะไรก็แล้วกันประมาณนั้นหรือคุณกำลังมีความคิดว่าจะไปไหว้พระพรหมก็ได้นะคะ รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ถ้าคุณไม่คิดจะไปญาติพี่น้องคุณมิตรเพื่อนพี่น้องอาจจะไปไหว้พระพรหมกันไหมกำลังจะไปกรุงเทพไปไหว้พระพรหมกัน หรือจะไปตรงจุดไหนก็แล้วแต่ที่มีพระพรหมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปแล้วกันหรือคุณจะไปไหว้โดยส่วนตัวก็ได้นะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวารเป็นลักษณะที่คุณไปแบกรับ ขันอาสา อาจจะ ต้องดูแลลูกหลานบริวาร ซึ่งเป็นการ รับอาสาหรือ แบ่งปันเกี่ยวกับลูกลูกหลานบริวารนะคะต้องเทคแคร์ดูแลกันไปแบบนี้โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการที่คุณเป็นคนชอบขันอาสาแบกภาระผู้อื่นหรือเป็นคนที่ชอบช่วยชอบดูแลใส่ใจ ลูกหลานบริวารหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณมา มาร้องขอให้คุณช่วยดูแลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณก็เป็นลักษณะที่ให้ระวังเจ้ากรรมนายเวรหรือการแข่งขันแย่งชิงหรือบางดวงเจ้าชะตาที่บอกว่ากำลังเรียนกำลังสอบเรียนเพิ่มเติมนะคะหรือกำลังที่ที่อาจารย์บอกมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ไปเรียนศึกษาต่อในระดับปริญญาหรือสูงขึ้น หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ร่วมกวนร่วมแกงกับเพื่อนญาติหรืออะไรก็รวมกันไปเรียนศึกษาต่อเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเกี่ยวกับโลกธรรมโลกจิตวิญญาณหรือไปร่วมพิธีเกี่ยวกับ งานบุญใหญ่อะไรสักงานงานไหว้ครูงานอะไรก็ได้นะคะ ประมาณนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ระวังอุปสรรคปัญหาระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะคะ ให้สวดมนต์ให้ประจำนะคะไม่งั้น โรคประจำตัวโรคเก่าจะกลับมาเพราะฉะนั้นให้คุณเสริมทำบุญให้แน่นๆนะคะอย่าประมาทนะดูแลสุขภาพพักผ่อน ให้เพียงพอนะคะถึงเวลานอนก็พักผ่อนดูแลสุขภาพนะคะอย่านอนดึกนะคะเกี่ยวกับคนรักคู่ครองของผู้ที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษหรือผู้ที่เกิดเดือนเมษายนนะคะไม่รู้ลัคนาราศีเอาเดือนเกิดได้เลยนะคะสำหรับที่เข้ามาดูฟัง ดวงที่อาจารย์ทำนายนะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ลงว่าระหว่างวันนั้นวันนี้ถึงอะไรนะคะเพราะก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกก็แล้วกันนะคะอาจารย์เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ทำแบบนี้นะคะไม่ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนใครเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยผูกดวงดูดวงก็ฟังดวง ตามถนัดได้เลยนะคะ ถ้าเคยผูกดวงรู้ว่าราศีลัคนาไหนเป็นดวงคุณคุณก็ฟังอันนั้นแล้วก็มาเทียบเคียงดูเลยถ้าบอกอาจารย์ไม่เคยดูดวงไม่เคยผูกดวงเลยก็เอา เดือนเกิดได้เลยนะคะเรามามาฟังคลิปของอาจารย์นะคะก็ลองฟังดูนะคะอาจารย์ก็ ชำนาญดูดวงมามากกว่าสิบปีนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่ครองของคุณนะคะเป็นลักษณะที่เขาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเกี่ยวกับ หรือไปบนบานศาลกล่าวอะไรเกี่ยวกับ ศาลพระภูมิเจ้าที่หรืออะไรไว้ก็ได้นะคะถ้าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าที่โดยตรงก็จะไปขอพรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะคะ ถ้าสำเร็จแล้วก็ให้รีบแก้ด่วนๆนะคะเพราะว่ารู้สึกเขาจะทวงแล้วนะคะประมาณนั้นเนาะ หรือกำลังหรือ คนรักคู่ครองของผู้ที่เกิดเดือนเมษาหรือลัคนา เมษราศีเมษเนี่ยนะ ถ้าคนรักคู่ครองของคุณนะคะประมาณว่า เขาไม่เคยไหว้เจ้าที่เลย ก็แนะนำให้เขาไหว้หน่อยนะคะเพราะว่าดวงคู่ ก็คือผัวเมียหรือเป็นคนรักที่อยู่บ้านเดียวกันแต่อีกคนไหว้คนไม่ไหว้มันก็จะไม่ค่อยดีนะคะมันจะติดขัดมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เซ่นไหว้เจ้าที่หน่อยนะคะก็คือ อ่าอีกคนไหว้อีกคนไม่ไหว้นะคะมันก็เลยเหมือนเขาอยากให้คุณไหว้เขาจะได้ช่วยเหลืออะไรได้มากกว่านี้นะคะเป็นต้นนะคะ ภัยพิบัติของคุณก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันแค่เอื้อมเองความสำเร็จของคุณนะคะแต่ว่าคุณติดอุปสรรคในตัวเองเพราะฉะนั้นผู้ที่ทิ้งร้างห่างหายหรือไม่ค่อยสวดมนต์ประจำนะคะทำปฏิไม่ปฏิปต่อเกี่ยวกับการสร้างบุญสวดมนต์อะไรแบบนี้มันก็ จะไม่ต่อเนื่องบุญนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เตือนใจตัวเองด้วยเตือนใจอาจารย์ด้วยนะคะก็ควรจะสวดมนต์ให้ประจำอยู่ทุกวันจึงจะดีมากนะคะ ทำให้ความ ติดขัด หรืออุปสรรคนะคะยังปิดกั้นอยู่เพราะฉะนั้นให้สวดมนต์ให้ประจำจึงจะเปิดออกนะคะถึงจะดีนะคะหน้าที่การงานอาชีพอาจารย์บอกแล้วนะคะบางดวงเจ้าชะตาได้รับโปรเจกต์งานใหม่ได้เริ่มงานใหม่นะคะหรือกำลังคิดลงทุนทำอะไรใหม่ๆถ้าบอกยังไม่ได้คิดเลยอาจารย์ก็เป็นอะไรที่ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มกิจการงานใหม่ได้นั่นเองนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานใหม่รับโปรเจกต์ใหม่หรือมีงานงอกงานเข้าอะไรนะคะถือว่าเป็นการที่จะได้เงินแล้วกันนะคะไม่ใช่งานเข้าแบบ มีปัญหานะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ หน้าที่การงานที่อาจารย์บอกนะคะที่ใครติดปัญหา ติดขัด มีอุปสรรคอะไรก็ควรเซ่นไหว้เจ้าที่นะคะที่อาจารย์บอกนะคะ ลาภยศชื่อเสียงนะคะมีเกณฑ์ที่คุณรออะไรอยู่นะคะถ้าที่อาจารย์มองเห็นในในรอบแรกที่อาจารย์บอกว่าถ้าใครรอเกี่ยวกับติดยศติดตำแหน่งเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้นหรือรอเกี่ยวกับติดยศติดดาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับ อนุมัติให้รับราชการหรือถูกเลือกนะคะสมมติถ้าคุณติดสำรองอยู่คุณก็มีเกณฑ์จะได้ติดยศรับยศหรือได้งาน ตามที่คุณ ตั้งตารอนะคะก็เป็นไปได้นะคะรวมแล้วรวมไปถึงถ้าคุณรออะไรอยู่แบบรอแบบทรมานก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรออะไรนะคะแต่ถ้าเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องการ เกี่ยวกับงาน รับราชการนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ทำแน่นอนนะคะขึ้นอยู่กับว่าถึงเวลาสอบได้เขาเรียกตัวแล้วคุณจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำอยู่ที่ตัวคุณก็แล้วกันนะคะ รวมแล้วคุณกำลังชั่งใจอยู่ด้วยซ้ำว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะรวมแล้วอาจจะเป็นหัวคะแนน ทำเกี่ยวกับนักการเมืองหรืออะไรก็ได้หรือกำลังคิดจะที่อาจารย์บอกนั่นแหละไปทำเกี่ยวกับราชการเป็นทนายความทหารตำรวจหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความโดยตรงนะคะหรือเป็นผู้พิพากษาทำงานเกี่ยวกับ การทนายหรือเข้าไปเป็นพยานเขาก็ได้นะคะทั้งหมดทั้งมวล สรุปบอกว่าคุณกำลังชั่งใจที่จะตัดสินใจทำอะไรอยู่นะคะเลือกอะไรอยู่นะคะ ประมาณนั้น มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ ก็ให้ระวังเรื่อง การค้ำประกัน ระวังเรื่องเอกสาร หรือคดีความนะคะให้ดีนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณ ถ้าเกิดมีหมายมีอะไรเข้ามาแล้วนะคะก็เป็นลักษณะที่คุณอึดอัดกดดันในทุกๆทางนะคะ แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ระวังการค้ำประกันเป็นไปได้อาจารย์ไม่อยากให้ค้ำประกันใครแต่ถ้าค้ำไปแล้วก็ให้ระวังเรื่องเอกสารหรือการเซ็นการอนุมัติอะไรให้ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นระวังการผิดพลาดที่คุณไปเซ็นไปค้ำแล้วเกิดปัญหาทำให้คุณเข้าไปข้องเกี่ยวคดีความโดย ไม่ได้ตั้งใจนะคะประมาณนั้นละกันนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือให้นิ่งรอสวยๆก่อนนะคะความรักในคนที่ไม่ชัดเจนก็เป็นลักษณะที่ให้ระวังรักแท้ในคือหลอกลวงหรือความรักแบบไม่ชัดเจนนะคะแต่ในคนมีคู่ ก็ดังที่บอกนะคะก็มีเกณฑ์ว่าเขาไปบนบานศาลกล่าวขอพรอะไรไว้หรือไม่เคยไหว้เจ้าที่เลยก็บอกให้เขาไหว้เจ้าที่ด่วนๆนะคะหรือขอพร อะไรไว้สำเร็จแล้วให้รีบแก้นะคะเขาทวงแล้วนะคะประมาณนั้นเนาะ มีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับความรักคุณคบอยู่ในบางดวงที่ไม่ชัดเจนนะคะจะได้ข่าว จะได้ข่าวว่าเขาแบกรับภาระครอบครัวหนักมากนะคะ คือเขาเข้ามาอาจจะมาหวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ให้ระวังด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีความรักฉับฉวยเข้ามานะคะถ้ามีครอบครัวแล้วก็พิจารณาดีๆนะคะไม่งั้น ความรัก จะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกทำให้ครอบครัวคุณแตกร้าวหรืองอนแง่นคลอนแคลนเพราะฉะนั้น ถ้าคนโสดคนไม่ก็ยังให้ระวังอีกเหมือนกันเพราะความรักที่เข้ามาจะมาแบบหวังผลประโยชน์ อะไรเป็นต้นนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เป็นลักษณะที่เขาแบกภาระหนักเพราะฉะนั้นเขาก็เข้ามาแบบที่อาจารย์ว่านั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณ ก็มีการหมุนเงินหนักเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะในผู้ที่เกิดราศีเมษหรือผู้ที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะคะ ที่ความรักเข้ามาแบบที่มาหวังผลประโยชน์ก็ให้นิ่งๆสวยๆนะคะ อย่าข้องเกี่ยวเลยจะดีที่สุดนะคะเพราะเขามาหวังหวัง ผลหวัง อะไรเกิดขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็ให้นิ่งๆเพราะว่าไม่เช่นนั้นคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับจุด กฎแห่งกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วคุณก็จะตกกระไดพลอยโจรโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคุณก็ จะต้องไปรับภาระอะไรเพิ่มเติมมากมายขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นก็ดูแลดีๆแล้วกันก็สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงโดยรวม ครึ่งปีแรกนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะสนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า ห้า สอง ห้า สอง ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ บี อี เอ็น ดอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า นะคะ วันนี้ อาจารย์ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป นะคะก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจติดตามช่องอาจารย์นะคะเป็นช่องใหม่ช่องเก่าฟังดวงย้อนหลังนะคะก็ไปที่ช่องเดิมก็ใส่เสื้อสีแดงๆนะคะสีแดงประมาณเนี้ยนะคะ อีกช่องนึงก็อาจจะใส่เสื้อสีดำหน่อยนะคะก็ประมาณนั้นก็อาจารย์ก็ฝากช่องด้วยละกันนะคะอาจารย์ก็ มีสองช่องสองช่องทางนะคะช่องใหม่นี้อาจารย์ก็จะทำดวงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่ทั้งหมดนะคะก็วนไปนะคะก็ฝาก subscribe ติดตามช่องกันไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปดวงใหม่ๆวนไปนะคะตอนนี้เป็นดวงครึ่งปีแรกนะคะสิบสองราศีของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จบไปแล้วทำให้แล้วแล้วก็วันทั้งแปดอาจารย์ก็ทำไปให้แล้วนะคะของปีใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ